สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Clash of Clans นะเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ เราจะมาดู มาดูกันครับ ตอนนี้ นี่ได้แล้วครับโอ้ตังค์มีเป็นล้านเลย อายุอ๋อชื่อชื่อ name name ชื่อแม็กครับ ไปเลยครับ อ่ากดแล้วไม่ไป อ่า อ่า อ่าคุณก็จะอัพอะไรก็อัพไป อัพไปหมดแล้วเนี่ยครับ อุ้ยเพชรจะหมดแล้วแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วครับ ดูดิ อัพแค่แป๊บเดียวผมก็ซื้อใหม่ได้ นะอ่า ตันแล้ว หรือเปล่าอ่ายังไม่ตันครับ อัพนี่ตันก่อน อืมตันแล้ว เราจะไปโจมตีฐานคนอื่นเล่นๆกันนะครับ อืมฐานกระจายแน่ครับ เลเวลเจ็ดแล้วแป๊บเดียวครับ อืมแคนอัพแคนแคนอัพแคน มายักษ์ครับยักษ์ ยักษ์มาหมดครับ อะไรมาหมดครับ ซื้อหมดครับ คนรวยครับ อ๋อ คนรวยครับซื้อช่างเยอะๆเลยครับ ขี้เกียจซื้อแล้วครับช่าง อืมซื้อหมดเลยครับไม่ต้องกลัวครับ ลดไม่ลดช่างมันครับ แต่ที่รู้ต้องใช้ให้หมดเลยครับ นั่นแหละ อ่าอยู่ไหนนั่นแหละ แหลมนะครับตอนนี้อ่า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 อยู่ไหนเนี่ย สุดยอด ถ้าคุณอยากได้รอให้ห้าสิบ subscribe นะครับผมจะแจก แจกจริงครับไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ ให้ถึงห้าสิบ subscribe ก่อนนะครับ ผมแจกเลยครับ นี่คุณก็นี่อันนี้อีกอันนี้อีก โอ้ยโอ้ยเยอะเลยครับ เอาอีกพัน subscribe ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแจกครับห้าสิบ subscribe นั่นแหละห้าสิบ subscribe นะครับ ผมแจกเลยครับ ผมแจกจริงครับ แล้วก็สอนโหลดนะครับแต่ผมสอนโหลดด้วย สอนโหลดด้วยรอห้าสิบ subscribe ก่อนนะครับ นี่ครับอุ้ยอุ้ยมังกรมังกรโหด มังกรโหดครับมังกร โอ้โหตัวนี้โหดเลยครับยิ่งกว่าโหดอีก โคตรโหดโหดเลยครับ อ่าตัวนี้ นี่ตัวสุดท้ายนะครับ จบแล้วจบแล้ว อ่าในที่สุดผมก็อัปเกรด อัพไปเถอะ อัพไปเถอะผมอัพหมดครับ ทั้งหมดทั้งมันครับ โอ้ ตาแก่ขี่หมู น่อได้แล้วครับ เอาละครับ ทำไมมันอัพนานจังเลย รอนานเลยเนี่ยครับ จะอัพเสร็จเป็นปี หน้าเสร็จแล้ว วันนี้ทำไมมันรอนานจัง ช้า นี่ครับ อัพไปดีกลัวทำไมอ่ะ อัพไปดีกลัวทำไมอีกครับ นานและถั่วต้วม ผมก็ใช้นี่ครับ เจ้า เจ้า ไม่ใช้อะไรเลยครับ ซื้อซื้อ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดโอ้เวลเดินไวครับ อ่าลืมอย่างหนึ่งเลยฮะ โอ้ยลืมอัพอัพ อัพให้หมดเลยครับ โอ้รถแรงรถแรงครับรถแรง เสียงขัดจังหวะครับเสียงรถแรงเกินครับ อัพไปเลยนะอันนี้อันสุดท้ายครับ ตันแล้วครับ เอาแค่นี้นะครับ เอากองไฟมากองบานาน่ากองไฟแหละครับ ไฟอยู่ไหนเนี่ย หาไฟไม่เจอไฟหายครับ หาไฟหายอ่าไฟหายอ๋อเจอไฟแล้ว งอไปอีกแล้ว งอไปอีกแล้ว
เฉยเลย
งอไปอีกแล้วครับตอนนี้ อ่า ไม่ต้องอัพหรอกครับ อันเดียวครับแค่นี้แหละครับ โอ้โหลาวาขึ้นเต็มเลยครับ ลาวาบนปีศาจมา มาเยอะๆครับ มาให้ตังค์หมดยังได้ครับอ่า เอาครับมา พร้อมที่ไปโจมตีฐานยัง พร้อมนะครับ พร้อมที่สุดแล้วครับผมเนี่ย นะถ้ามันขึ้นเน็ตแบบนี้ครับ มันก็เล่นต่อได้ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับมันแค่หลอกลวงครับ อ่า คุณลองดูด่านแรกครับโคตรยากเลยครับ ใครว่าง่ายก็ถึงบ้าบ้าครับมีตังค์อยู่ห้าร้อยครับแต่ดูฐานสิครับ โอ้โหยิ่งกว่า โคตรดูเลยครับ ดูฐานนะอ๋อ อ๋อมาช้าอีก เป็นอะไรอีกเนี่ย อ่าเป็นอะไรอีกเนี่ย อ่าผีเข้าครับ อือฮือ ขอออกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ลบแคนออฟแคนทิ้งแล้วก็กดเข้าใหม่ครับ รอก่อนนะครับ ถ้ามันเล่นไม่ได้ เราจะบอกครับมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะค้างๆอย่างนี้ครับ ใครที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณครับ